ไปดูความคืบหน้าคดีวัดพระธรรมกายนะคะล่าสุดทางลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะก็เข้ารายงานตัวที่สภ.คลองหลวงค่ะหลังจากที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาขัดขวาง ดี เอส ไอ เข้าจับกุมพระธรรมชโย ลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย สิบเอ็ด คนนะคะก็เข้าพบกับพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงรับทราบข้อกล่าวหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้กระทำความผิดและครอบครองยุทธภัณฑ์ทางทหารหลังจากวันที่ สิบหก มิถุนายนเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนำกำลังแล้วก็หมายค้นค่ะเพื่อเข้าคุมตัวพระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยเจ้าวัดวัดพระธรรมกายผู้ต้องหาตามหมายจับร่วมกันฟอกเงิน ทางด้านของนายปัญญาถาวรอัครนินหัวหน้าทีมทนายความลูกศิษย์วัดพระธรรมกายได้ตั้งข้อสังเกตว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษแจ้งข้อกล่าวหากับลูกศิษย์วัดพระธรรมกายไม่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นการกลั่นแกล้งเนื่องจากในวันเกิดเหตุ ดี เอส ไอ ไม่ปฏิบัติตามพื้นที่ในหมายค้นซึ่งเป็นเพียงพื้นที่บางส่วนของ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่บริเวณประตูหนึ่งเท่านั้นแต่การแจ้งข้อกล่าวหากับลูกศิษย์วัดพระธรรมกายกลับเป็นส่วนนอกพื้นที่หมายค้นพร้อมยืนยันรั้วลวดหนามหีบเพลงเป็นอุปกรณ์ทั่วไปไม่ใช่ยุทธภัณฑ์ทางทหารการแจ้งข้อกล่าวหานั้นเกินจริง และวันนี้ก็มีพยานแล้วก็ผู้ถูกกล่าวหารวมถึงทีมทนายความเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสวนพร้อมกับแสดงความบริสุทธิ์ใจและขอความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่โดยมีพลตำรวจตรีถาวรขาวสะอาดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีเดินทางเข้าร่วมสอบปากคำในกรณีดังกล่าวด้วยค่ะ
เดี๋ยว